มาดูความเชื่อนะครับ เรื่องต้นเทพนิมิตใบด่างกันนะครับ ความเชื่อเรื่องเทพนิมิตใบด่างนะครับ เชื่อว่าถ้าผู้ปลูกนะครับ ปลูกแล้วนะครับ ต้นเทพนิมิตนะครับ มีใบ 9 ใบขึ้นไปนะครับ ต่อต้นนะครับ คนนั้นก็จะโชคดีนะครับ ขออะไรก็จะสมหวังเหมือนกับเทพนิมิตครับ ขออะไรก็ได้ดังปรารถนานะครับ เพื่อนๆครับนี่ครับ ต้นนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อดูครับมีอยู่ 9 ใบนะครับ แล้วก็มีอยู่ นี่ครับ 1 หลอดนะครับ เป็น10 ใบนะครับ ดูครับต้นใหญ่ไม่ใหญ่นะครับ ดูข้างล่างครับ นี่ใบที่1นะครับ ใบที่1ใบที่2ครับเพื่อน ใบที่3ครับ ใบที่4ครับเพื่อน ใบที่5นะครับ ใบที่6นะครับ ใบที่7ใบที่8นะครับเพื่อนๆแล้วก็ใบที่9นะครับ แล้วก็1หลอดนะครับ เป็นใบที่10นะครับ ต้นนี้มีทั้งหมด9ใบกับอีก1หลอดนะครับ แสดงว่า เป็นต้นเทพนิมิตใบด่างที่สมบูรณ์มากครับเพื่อนๆ แล้วก็ นะครับ ขออะไรก็จะ สมหวังนะครับ ดังปรารถนานะครับสำหรับ คนที่ขออะไรไว้นะครับ ก็จะได้ดังเทพนิมิตนั่นเองนะครับ ความเชื่อนะครับว่าปลูกแล้วก็จะ มีเทพมนิมิตให้เรานะครับ สมหวังดังปรารถนานะครับ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ กับ ต้นเทพนิมิตใบด่างสวยๆครับเพื่อนๆเป็นไม้ประดับนะครับ แล้วก็เป็นไม้นำโชคครับเพื่อน เหมือนกับผมครับ ซื้อหวยมาหลายรอบก็ถูกหลายรอบแล้วนะครับ กับต้นเทพนิมิตใบด่างต้นนี้นะครับ นี่ครับเพื่อน สวยงามมากครับ กับ ความเชื่อนะครับที่ว่าปลูกเทพนิมิตใบด่าง นะครับ9ใบขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีโชค มีลาภเหมือนกับเทพนิมิตเลยนะครับเพื่อนนี่ครับ นี่ครับขออะไรไว้ก็สมหวังนะครับ เหมือนกับผมนะครับ ถูกหวยมาหลายงวดแล้วเพื่อน นี่ครับดูครับ นะครับเพื่อนๆลองไปดูที่บ้านของเพื่อนๆนะครับ ว่ามีต้น เทพนิมิตใบด่างของเพื่อนเนี่ยมี9ใบขึ้นไปแล้วยังครับ ถ้าเพื่อนๆมีแล้วแสดงว่า เพื่อนๆกำลังจะมีโชคนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ เพื่อนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปด้วย เทพนิมิต ใบด่างนะครับ9ใบนะครับ สวยๆนะครับ ขอพรอะไรก็สมปรารถนานะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคน สมปรารถนานะครับ ดังเทพนิมิตทุกคนครับ